เทพแห่งวิศวกรรม คือพระวิศวกรรม ที่คนไทยเรานิยมเรียกสั้นๆว่าพระวิศวกรรม หรือเรียกตามความคุ้นเคย ซึ่งพ้องกับชื่อของพระวิษณุว่า พระวิษณุกรรม หรืออีกหลายชื่อเช่น พระพิษณุกรรม พระเวสสุกรรม พระวิศวกรรมมา พระวิศวกรมัน พระเพชรฉลูกรรม ส่วนคำว่าเพชรฉลูกรรมนั้น มาจากบทสวดที่ใช้ในพิธีพราหมณ์ เช่นในพระคาถาประจุน้ำมนต์ธรณีสารที่มีคำว่า เพชรฉลูกันเจวะ สัพพกัมมะ ปสิทธิเม ดังนั้น กลุ่มผู้บูชาเน้นพิธีกรรม เช่นเน้นทางพิธีพราหมณ์ต่างๆ หรือการไหว้ครูในทางดุริยศิลป์ จึงมักเรียกท่านว่า พระเพชรฉลูกรรม หรืออาจเรียกท่านว่า พระฤาษีเพชรฉลูกรรม บทสวดที่มาจากภาษาฮินดูโบราณ ที่เสียงคล้ายกับบทสวดในคัมภีร์ฤคเวท บทสวดที่เป็นภาษาฮินดูโบราณนี้มักใช้ในประเทศเขมร เพราะราวช่วงที่เขมรรุ่งเรืองในยุคของนครวัด หรือประมาณพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อย นั้น มีการบูชาพระวิษณุกรรมอย่างกว้างขวาง เพราะเขมรสมัยนั้นได้รับอิทธิพลจากฮินดูค่อนข้างมาก ทำให้การบูชาพระวิษณุกรรมในไทยได้รับอิทธิพลมาจากเขมรบ้างในบางพิธี การที่คนไทยเราเรียกพระวิศวกรรมมาว่าพระวิษณุกรรม และในที่สุดก็กร่อนลงเหลือเพียงพระวิษณุ ซึ่งเป็นชื่อของเทพที่คนไทยเรารู้จักมักคุ้นกันมากกว่า ดังที่ได้กล่าวข้างต้นนี้เอง ทำให้หลายคนเข้าใจว่าพระวิษณุเป็นเทพแห่งวิศวะ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน สำหรับเทพแห่งวิศวะตัวจริง คือพระวิศวกรรมมา หรือพระวิษณุกรรมนั้น ท่านเป็นทั้งสถาปนิก และวิศวกรที่มีความชำนาญงานช่างทุกแขนง ในตำนานพุทธศาสนาเล่าว่า ท่านเป็นผู้สร้างอาสมให้แก่พระโพธิสัตว์หลายพระองค์ เป็นผู้สร้างบันไดเงิน บันไดทอง บันไดแก้ว ทอดจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์ ที่เมืองสังกัสสะนคร ซึ่งเป็นเส้นทางที่พระพุทธเจ้าใช้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นอกจากจะเป็นสถาปนิก และเป็นวิศวกรด้านโยธาและสำรวจ ดังจะเห็นได้จากผลงานสองประการที่ว่านี้แล้ว พระวิศวกรรมมายังเป็นวิศวกรเครื่องกลอีกด้วย กล่าวคือ ท่านเป็นผู้สร้างวานสังคตะยนต์ ซึ่งเป็นกงล้อหมุนรอบองค์พระสถูป ปกปักรักษาป้องกันมิให้บุคคลเข้าใกล้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่พระเจ้าอชาตศัตรูได้รับส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุหลังพุทธปรินิพพาน และอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในองค์พระสถูปที่ว่านี้ ส่วนตามตำนานฮินดู พระวิศวกรรมมาก็มีผลงานเด่นๆสรรสร้างไว้มากมาย เช่นครั้งหนึ่งธิดานางหนึ่งของท่าน ชื่อว่านางสัญชยา เป็นชายาของพระอาทิตย์บ่นให้พระวิศวกรรมมาผู้เป็นพ่อฟังว่า พระอาทิตย์สามีของตนนั้น ช่างร้อนแรงเหลือเกิน เข้าใกล้ไม่ค่อยได้ พระวิศวกรรมมาสงสารลูกสาว จึงช่วยเหลือโดยไปขูดผิวพระอาทิตย์ออกเสียบางส่วน ทำให้ความร้อนแรงนั้นทุเลาลงไปบ้าง และผิวพระอาทิตย์อันมีรัศมีเจิดจ้าที่ขูดออกมาได้นั้น พระวิศวกรรมมาได้นำไปรังสรรค์ปั้นแต่ง แล้วถวายให้เป็นอาวุธทรงอานุภาพ และมีประกายแวววาว แก่เทพองค์สำคัญของสวรรค์ชั้นฟ้า ได้แก่อาวุธตรีศูลของพระอิศวร จักราวุธของพระนารายณ์ วชิราวุธของพระอินทร์ คทาวุธของท้าวกุเวร และโตมารวุธของพระขันธกุมาร ผลงานอื่นๆของท่านที่สำคัญได้แก่ เป็นผู้สร้างกรุงลงกาให้แก่ทศกัณฐ์ในเรื่องมหากาพย์รามายณะ สร้างกรุงทวารกาให้แก่พระกฤษณะ ในเรื่องมหากาพย์มหาภารตะ สร้างวิมานให้แก่พระวรุณและพระยม สร้างราชรถบุษบก เป็นพาหนะให้แก่ท้าวกุเวร เป็นผู้ปั้นนางติโลตมา นางฟ้าที่สวยที่สุดนางหนึ่งบนสวรรค์ ผลงานเด่นอันสุดท้ายที่ใครอยากนำเสนอในที่นี้ก็คือ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หมายถึง กรุงเทพมหานคร เมืองแห่งเทวดานั้น พระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างตามพระบัญชาของพระอินทร์ จากผลงานสร้างสรรค์ที่ปรากฏมากมายนี้ เทพองค์นี้จึงได้ชื่อว่า วิศวกรรมมา ซึ่งมีความหมายโดยตรงตามรูปศัพท์ว่า ผู้ทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือเป็นนายช่างแห่งจักรวาล ตำนานฮินดูกล่าวว่า พระวิศวกรรมมามีพระเนตรสามดวง มีกายสีขาว ทรงอาภรณ์สีเขียว โพกผ้า มือถือคทา แต่ไทยนิยมวาดหรือปั้นรูปพระวิศวกรรมมา ทรงชฎา มือถือจอบหรือผึ่ง และลูกดิ่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางช่างอย่างชัดเจน เหล่าช่างชาวฮินดูมักจะประกอบพิธีบูชาบวงสรวง องค์พระวิศวกรรมมา เพื่อขอพรให้ตนเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในวันที่พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ฤกษ์ภัทรบท ในวันนี้พวกช่างจะงดใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางช่างทุกชนิด พวกเขามีความเชื่อว่า พระวิศวกรรมมาจะเข้ามาสถิตในใจ และดลบันดาลให้พวกตนมีความคิดความอ่านที่จะสรรสร้างผลงานใหม่ๆที่ดี มีคุณภาพอยู่เสมอ ชาวไทยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและการสืบทอดประเพณีบางอย่างมาจากอินเดียซึ่งนับถือว่าพระวิศวกรรมมาเป็นเทพแห่งช่างเป็นผู้สรรสร้างหรือเป็นผู้บันดาลให้เกิดการสรรสร้างประดิษฐกรรมต่างๆในโลกเราจึงบัญญัติศัพท์ในภาษาไทยว่าวิศวกรรมศาสตร์หมายถึงศาสตร์ที่มีพระวิศวกรรมมาเป็นครู ตำนานเรื่องต้นกำเนิดของพระวิษณุกรรมนั้นไม่ชัดเจนและแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อตามคัมภีร์ฤคเวทหรือคัมภีร์โบราณของอินเดียเป็นเอกสารที่จารึกเรื่องราวของพระวิษณุกรรมไว้เป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่า ตำนานต่างๆได้กล่าวไว้ว่าพระวิศวกรรมเป็นโอรสของพระประภาสและพระนางโยกาสิทธา ทั้งบิดาและมารดาของพระวิษณุกรรมนั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่มีอิทธิพลมากเพราะว่าพระประภาสเองก็เป็นถึงหนึ่งในวสุเทพบริวารของพระอินทร์ส่วนพระนางโยกาสิทธานั้นเป็นน้องสาวของพระพฤหัสบดีเป็นมหาครูเทพผู้เป็นครูของเทวดาทั้งหลายในกลุ่มของเทวดานพเคราะห์ทั้งหมด ในทางพระพุทธศาสนามีความเชื่อว่าพระวิษณุกรรมคือเพื่อนของพระมาฆามานพ ตามตำราบอกว่าพระมาฆามานพนั้นอยู่ที่ตำบลจุลคามแคว้นมคธ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ได้ร่วมมือกันทำสาธารณประโยชน์ไว้มากมายเช่นได้ทำการแผ้วถางทางเพื่อสร้างทางเดินให้ผู้คนในหมู่บ้านในขณะที่สร้างก็มีคนมาถามไถ่ว่าจะสร้างทางไปไหนหรือ ท่านมาฆามานพก็ตอบไปว่ากำลังสร้างทางไปสวรรค์อยู่บรรดาพวกที่ถามก็เลยเกิดอาการถูกชะตาดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาทันทีรีบไปรวบรวมผู้คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันจนได้กำลังคนมาสามสิบสามคนซึ่งต่อมาทั้งสามสิบสามคนนั้น ก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างศาลาเพื่อเป็นทางไว้ไปสวรรค์ โดยที่การสร้างศาลานั้นมาฆามานพได้ไปเชิญช่างไม้ที่มีความสามารถผู้หนึ่งมาเป็นนายงาน นายช่างไม้ผู้นี้ก็ได้แสดงวิทยายุทธจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนในหมู่บ้าน ในที่สุดศาลาหลังนั้นก็สำเร็จงดงามเป็นประโยชน์แก่ผู้สัญจรไปมา ด้วยการกระทำของมาฆามานพ ซึ่งรับบทเป็นผู้กำกับ และนายช่างไม้ที่รับบทเป็นนายช่างก่อสร้างรวมทั้งบรรดาคนงานที่มาช่วยอีกสามสิบสามคนเลยทำให้อานิสงส์ของกุศลดังกล่าวส่งให้เหล่าคนงานที่มาร่วมด้วยช่วยกันนั้นกลายเป็นเทพยดาในสวงสวรรค์เมื่อถึงแก่กรรม ส่วนมาฆามานพก็กลายเป็นพระอินทร์และนายช่างก็ได้ไปเกิดเป็นเทพแห่งการช่างของสวงสวรรค์ชื่อพระวิษณุกรรมหรือพระวิศวกรรม